Mercedes-Benz A45 นะครับ รถ standard reflash นะครับ โอ้ย เฮ้ย ไปปิวเลยว่าเฮ้ย เดี๋ยวปิดกระจกก่อนไม่ไหว ลมแรงมาก อันนี้เป็นรถ standard เลยนะครับ ก็ ทำการ reflash นะครับ stage 1นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ2ชั่วโมงนะฮะรุ่นนี้จะนานนิดนึงนะฮะเพราะว่าการปรับจูนต้องปรับหลายแผนที่นะฮะเปิดแอร์นิดนึง ก็คันนี้เป็นรถ standard เปลี่ยนท่อนะครับ standard เปลี่ยนท่อนะฮะ ก็ กำลังม้าที่เรา target ไว้เนี่ยก็คือประมาณ45แรงม้านะครับ45แรงม้านะครับแรงบิดประมาณ480นิวตันนะครับ เพราะไฟล์พวกนี้เราเขียนเราจะสามารถล็อกมันได้นะครับ ว่าจะเอาประมาณเท่าไหร่นะฮะ อยู่ในโซนที่ safe เครื่องยนต์นะครับอยู่ในโซนที่ safe เครื่องยนต์แล้วสามารถวิ่งใช้งานได้ทุกวัน นะครับไม่มีผลอะไรกระทบกับเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้เป็น standard เนี่ยแรงอยู่แล้วประมาณ370 60ที่ล้อ นะครับถ้ารถประมาณเนี้ยประมาณ360ที่ล้อนะฮะไม่ถึงตามสเปค แต่ reflash แล้ว ขึ้นมาแน่นอนนะครับ400กว่าเห็นแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ก็ ดึงกันเห็นๆเลยนะฮะปั๊บปั๊บเลยนะเกียร์เปลี่ยนนะฮะก็ รุ่นนี้ก็ใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะฮะเราก็ทำมีหลายตัวนะฮะบางตัวทำไปแล้วไม่ได้ลงคลิปนะฮะมี C43 นะครับ C43 ก็ตัวซิ่งนะฮะ รถ Mercedes-Benz เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นเลข2ตัวเนี่ยจะเป็นตัวซิ่ง ถ้าเป็นเลข3ตัวจะเป็นตัวรถบ้านนะฮะอย่าง180อย่างเงี้ยรถบ้าน250 300แต่ถ้า43 63 45 35เลข2ตัวจะเป็นซิ่งจำไว้ง่ายๆนะฮะ รหัสเครื่องจะเป็น AMG ก็คือบริษัทที่เขา ดีไซน์เครื่องยนต์แล้วก็ ผลิตตัวเครื่องยนต์มานะครับ โอเคนะครับ ก็ ร้านเราก็เปิดทุกวันนะฮะช่วงนี้ห่างหายไปนะครับเพราะว่า ก็ทำงานนะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะฮะ เราจะเน้นการจูนไม่ได้จูนแรงอะไรมากมายนะฮะแต่เราทำให้มันแรงกว่านี้ก็ได้นะครับทำให้ถึง500นะครับก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะจูนแบบว่า safe เครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ปลอดภัยนะครับ อยู่ใน limit ซึ่งใช้งานได้ไม่มีปัญหาไฟโชว์นะฮะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้อง คำนึงถึงระยะเวลาการวิ่งใช้งานยาวๆด้วยเนี่ยอย่างรถคันนี้ไม่ได้รถ ไม่ได้ไปแข่งกับใครนะ meeting บ้างไปส่งลูกรับลูกไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้พี่ก็มี2คันนะฮะเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ คราวนี้ก็เลยเอามาจูนนะครับ ก็ บอกได้เลยว่า ต่างอย่างชัดเจนนะครับต่างอย่างชัดเจนใช้คำนี้เลยนะครับ ดึงหงายเลยนะฮะโหมดสปอร์ตโหมด drive ดึงหมดนะครับ ไม่มีไฟ engine โชว์นะครับ ไม่เสี่ยงกับความปลอดภัยเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้ต้องใช้ความชำนาญในการเขียนนะฮะไม่ได้เขียนกันมั่วๆนะครับ โอเคนะครับก็ อันนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ A45 นะครับ A45 นะครับ A45 ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียก A45 นะครับทำไมเขาเรียก A45 นะครับแต่ถ้าให้ผมเดานะถ้าผมเดานะ ผมจะเดาจากแรงบิดนะฮะแรงบิดมัน450นิวตันเขาน่าจะเรียกว่า A45 นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ไม่รู้ประวัติความเป็นมาเป็นไปแต่ผมเดาจากแรงบิดนะฮะ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้า A35 เนี่ยแรงบิดมันก็จะไปอยู่แถวๆนั้นเหมือนกัน มันก็น่าจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะเอาตัวเลขแรงบิดแล้วตัดศูนย์นะฮะแล้วเรียกแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นการคิดเล่นๆนะฮะ ใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ก็ ใช้งานได้ทุกวันแล้วก็สามารถ ขับ ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวได้ไม่มีไฟโชว์นะฮะขับไกลๆยาวๆนะฮะ นะครับ เป็นรถ standard ซึ่งปรับจูนแล้วค่อนข้างที่จะ ตอบสนองดีนะฮะ Mercedes-Benz BMW นะฮะ Mini Cooper พวกนี้นะฮะอันนี้เราขี่ช้าให้ดูขี่เร็วให้ดูนะครับ คือของเราจะไม่มีเร็วอย่างเดียวนะมีช้ามีเร็วนะครับขับช้าขับเร็ว ค่อยๆไต่คันเร่งนะครับ คันเร่งเบานะฮะ เงียบ ซัดก็ดังเร่งก็ดังเร่งก็ดัง ไปเรื่อยๆก็เงียบนะครับเป็นรถ2 character ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจอด อาจจะให้ดูรูปโฉมภายนอกนิดนึงนะครับ นะ วิ่ง สบายๆเลยนะฮะ ซัดก็แรงนะครับ ร้านเราไม่ได้ทำรถยุโรปเดียวนะอย่าเข้าใจผิดโอ้โห ไม่ใช่ว่ารถญี่ปุ่นทำได้รถญี่ปุ่นเราก็ทำไททันนาวาร่ารถบ้านๆรถกระบะทำนะฮะทำทุกรุ่นนะฮะแต่สไตล์การทำรถของผมคือจะเน้นความถูกต้องในการเขียนโปรแกรมนะฮะไม่ได้ว่าโยนไฟล์กันมั่วซั่วหมดอะไรประมาณนี้นะฮะ การเน้นการคำนวณ เพดาน limit ที่ถูกต้องนะฮะผมจะเน้นแบบนี้นะครับโอ้แอร์เย็นหนาวเลยขอปิดก่อนโอ้โห เย็นเกินนะ แอร์เย็นแล้วหนาวเลยโอ้โหนะครับ แอร์เย็นๆนะฮะขับใช้งานได้นะฮะ ลองจอดออกกันสักทีเลย ออกปิดฝั่งโน้นนะเพราะมัน ฝั่งนี้มันลมเข้าเยอะ นะฮะ การคำนวณไฟล์ที่ถูกต้องนะครับ คือจะต้องคำนวณแบบ รู้ limit นะฮะรู้ว่าอะไรปรับไม่ปรับนะครับ ใครที่เรียนนะครับก็จะเข้าใจว่าการคำนวณไฟล์ผมเนี่ยจะคำนวณย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับจาก ตัวเลขหนึ่งไปหาอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่างรถคันนี้ แรงบิด 450 นิวตันผมจะคำนวณว่าเป้าหมายของผมคือเท่าไหร่แล้วผมจะเขียนไปรอบเดียวจะไม่มีการมาใส่ขึ้นใส่ลงแบบไม่มีเป้าหมายอย่างนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวผม ผมจะคำนวณว่าตรงเนี้ยนะครับ แรงบิดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ความเป็นไปได้ที่มันจะทำได้เนี่ยคือเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บ Data Log ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูตัวนี้แป๊บนึง นะฮะ อันนี้ ใครสนใจอยากทำนะฮะได้เลยนะครับได้เลย ขอเก็บ Data นิดนึงนะฮะ เจอละ Lambda แม่งดูเดี๋ยวล็อกย้อนหลังได้ อ่ะ A45 มาดูกัน stage 1นะครับ เป็นยังไงเกียร์ได้ ไหลๆออกธรรมดา ว้า ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย รู้เรื่องกันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับลูกค้าที่ สนใจก็ นะครับ ทักมาได้นะฮะสนใจเรียนนะครับ ทัก Facebook ส่วนตัวนะครับ สนใจจูนนะครับทักเข้าเพจนะครับ สนใจเรียนการเขียนไฟล์ที่ถูกต้อง นะครับก็ทักเข้า Facebook นะครับ Vtuner Flash ECU นะฮะสนใจการจูนทักเข้า Flash ECU Vtuner นะฮะตัวหนังสือมันจะกลับกันนะครับ แล้วคุณจะ ได้ เขาเรียกว่า ความรู้นะครับและก็การปรับแต่งที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็ เราเก็บ Data Log นะครับ พร้อมที่จะส่งงานแล้วนะครับ รู้เรื่องกันเลยนะฮะอันนี้ พี่ดู Data Log